เมื่ออากาศบนโลกเป็นพิษจนมนุษย์ต้องหาทางไปใช้ชีวิตอยู่ใต้ดิน ทุกคนต้องย้ายไปอยู่ใต้ดินหมดเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดใครยังอยู่ข้างบนแล้วเจอกับอากาศคนนั้นอาจจะตุยเย่ได้เลยจากการหายใจ ทีนี้ตอนนั้นมันมีกลุ่มคนปริศนาค่ะได้สร้างหลุมหลบภัยที่ชื่อว่าหลุม Silo ขึ้นมา โดยที่มันเป็นหลุมหลบภัยขนาดใหญ่มากมีเป็นร้อยๆชั้น สถานที่นี้ค่ะมีการรวบรวมมนุษย์ 10,000 คนสุดท้าย มาอาศัยแล้วก็รักษาเผ่าพันธุ์กันอยู่ที่นี่ เรื่องพีคคืออะไรรู้ป่ะพอมนุษย์ย้ายมาอยู่กันใต้ดินมากๆ พื้นที่มีจำกัดอาหารมีจำกัดก่อนที่เราจะคบใครหรือจะเย่เย่ใครจะต้องขออำนาจจากตุลาการก่อน อยู่ๆจะมีลูกไม่ได้นะจ๊ะ ผู้หญิงทุกคนจะถูกบังคับผ่าตัดให้ฝังอุปกรณ์บางอย่างที่ทำให้เราไม่ท้องเป็นการควบคุมจำนวนประชากร อันนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเว้ยแต่เรื่องแปลกคืออะไรรู้ปะมันมีคนอยู่ในหลุม Silo นี้มามากกว่า 100 ปี แต่กลับไม่มีใครรู้คำตอบเลยว่าหลุมนี้ถูกสร้างมาได้ไง ใครเป็นคนสร้างแถมมันยังมีกฎหมายในนี้ด้วยว่าห้ามใครสืบข้อมูลเกี่ยวกับหลุมนี้เด็ดขาดแล้วก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับของโบราณที่เหลืออยู่ใน Silo นี้เหมือนมันกำลังปิดบังอะไรประชาชนอยู่ ทีนี้มันมีชะนีนางหนึ่งทำงานเกี่ยวกับไอทีใช่ปะวันดีคืนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือนาง ว่าเขาไปเจอฮาร์ดไดรฟ์โบราณชิ้นหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นข้อมูลที่มาของหลุม Silo นี้ แต่พอนางช่วยผู้ชายคนนั้นแฮกระบบฮาร์ดไดรฟ์สำเร็จ ปรากฏว่ามันมีข้อมูลของ Silo อยู่ในนั้นจริงๆ ซึ่งมันเป็นแปลนเขียวเลยค่ะทุกคนที่สามารถจะมองได้เลยว่าในหลุม Silo มีกี่ชั้น แต่ละชั้นมีทางลับอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง และสิ่งที่ทำให้พวกเขาตะลึงเลยก็คือมันมีไฟล์วิดีโอตัวหนึ่งเป็นภาพบรรยากาศภายนอกที่ดูไม่เป็นพิษดูแล้วอากาศปกติไม่เหมือนกับที่พวกเขาเห็นเลย ตอนนั้นยายชะนีคือสติแตกคิดว่าเบื้องบนต้องทำการหลอกประชาชนหลอกลวงทุกคน และกักขังให้พวกเราอยู่ในหลุม Silo ด้วยเหตุผลบางอย่าง นางเลยโมโหมากค่ะป่าวประกาศกับคนทั้ง Silo เลยว่านางไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว นางอยากจะออกไปจากที่นี่ สุดท้ายนางได้ขึ้นไปข้างบนสมใจค่ะ แต่นางยืนได้ไม่กี่นาทีอยู่ๆนางก็ล้มตึงตุเย่ต่อหน้าคน เต็มไปหมดเลย นั่นก็เท่ากับว่าอากาศข้างบนโลกตอนนี้ก็ยังเป็นพิษ เรื่องมันจะไม่แปลกเลยเว้ยถ้าหลังจากยายชะนีคนนี้ตุเย่ไปแค่ไม่กี่ปีไอ้ผู้ชายที่เอาฮาร์ดไดรฟ์มาให้อยู่ๆก็ถูกพบเป็นศพเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอาจจะมีใครบางคนปิดปากเขาเรื่องฮาร์ดไดรฟ์หรือเปล่า Silo มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ Silo มี 2 ซีซั่นดูได้ที่ Apple TV ค่ะ สนุกมาก ไม่มีพากย์ไทยนะคะ Apple TV ก็ซับไทยไปก่อน แต่เดือดใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวนะ